หยด booster
อัพเลเวลผิวใสทันใจใน สาม วัน
นี่เลยค่ะ เคล็ดลับผิวใสของโยกับ Boots Vitamin C Brightening Booster Serum ชื่อก็บอกแล้วนะคะว่าเป็น booster serum Vitamin C เข้มข้นถึง สามสิบ เท่า ที่ช่วย boost ผิวของเรานะคะ ให้กระจ่างใสภายใน สาม วันค่ะ ตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับสาวๆที่ใจร้อนค่ะ อยากสวยอยากใสแบบเร็วทันใจ บางทีนะคะ Skincare ของเรานะคะก็ดีอยู่แล้วใช่ไหมแต่เราอยากเร่งความใสของเรานะคะโยแนะนำว่าใช้คู่กับตัวนี้คือเห็นผลรวดเร็วมากๆค่ะ เพราะความเป็น booster นะคะเขาจะมาช่วยเร่งใสค่ะ ให้ใสเร็วขึ้นไปอีกค่ะ หลังจากใช้ตัวนี้นะคะ เพียงแค่ สาม วันค่ะ ย้ำนะคะ แค่ สาม วันโยรู้สึกได้ว่าผิวของโยนะคะ กระจ่างใสขึ้นแล้วก็ผิวหน้าเนี่ยดูมีออร่ามากยิ่งขึ้นค่ะ ใครนะคะที่อยากมีผิวใสมีออร่าแบบนี้นะคะ ก็ต้องลองค่ะ หาซื้อได้ง่ายมากๆค่ะ ที่บูธทุกสาขา
และช่องทางออนไลน์ที่ Boots แอปและ Boots เว็บไซต์
ราคาเนี่ยสบายกระเป๋าสุดๆเลย โยเนี่ยในขวดนี้นะคะ มาในราคา สองร้อยสี่สิบเก้า บาทเองค่ะ เป็น item ที่ต้องมีใครไปไหนเนี่ยก็ต้องพกติดตัวไปด้วยค่ะ อยากจะให้ทุกคนได้ลองนะคะ ถ้าไม่ดีจริงเนี่ยโยไม่แนะนำค่ะ ใส่แล้วใสขึ้นอีกกับวิซี booster serum จาก Boots